สวัสดีครับ วันนี้จะมาอธิบายวงจร H-Bridge โดยวงจรจะมีสวิตช์สามหลัก สวิตช์หลักๆสามตัวก็คือ Enable ที่เอาไว้เปิดปิดระบบทั้งหมด แล้วก็มี ดี อาร์ แอล หรือ ดี อาร์ อาร์ สองตัวนี้จะสั่งทิศทางหมุนไปด้านซ้ายหรือด้านขวา โดยจะมีทรานซิสเตอร์ คิว หนึ่ง คิว สอง คิว สาม และ คิว สี่ ทำเป็นหน้าจะเป็นหน้าที่สวิตช์คอยเปิดปิดให้ไฟวิ่งผ่านมอเตอร์แค่นั้น ในโจทย์นะครับ ถามว่าถ้า Enable เปิดอยู่แต่ ดี อาร์ แอล กับ ดี อาร์ อาร์ อยู่ในสถานะเดียวกัน จะเป็นอย่างไร ในในสถานการณ์นี้จะมีเป็นสองกรณีนะครับ ในกรณีแรกถ้านี่สั่งให้ ดี อาร์ แอล เป็นศูนย์ อันนี้เป็นศูนย์ คิว หนึ่ง กับ Q คิว หนึ่ง ถึง คิว สี่ จะไม่มีไฟจะสวิตช์จะปิดหมดเลยครับ ไม่มีไฟเลี้ยงแต่มันจะหมุนได้ด้วยแรงคอสที่เหลือ ส่วนกรณีสอง ถ้าสั่งให้ ดี อาร์ แอล แอล กับ ดี อาร์ แอล กับ ดี อาร์ อาร์ เป็นหนึ่ง สวิตช์ คิว หนึ่ง คิว สอง คิว สาม คิว สี่ จะเปิดออก จะเปิดทั้งหมด พอสวิตช์เปิดหมด วี ซี ซี หรือไฟบวกกับกาวจะมีทางลัดเชื่อมถึงกันโดยผ่านทรานซิสเตอร์ จะทำให้ไฟลัดวงจรครับ แล้วก็จะทำให้ทรานซิสเตอร์ร้อนจนไหม้ แล้วก็วงจรจะพังครับ มอเตอร์ก็จะไม่หมุนด้วยครับ แล้วก็เป็นอันตรายได้ครับ เพราะมันช็อตหรือมันลัดวงจรเอง ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ